ท่านที่ ติดตามอยู่และท่านที่ ผ่านทางมานะครับ ก็ วันนี้เราจะมาสาธิตนะครับการ คั้นน้ำ อ้อยนะครับ ว่าเราต้อง เตรียมอะไรมั่งนะครับ ก็ ขั้นที่หนึ่ง นะครับ เราก็ต้องมีเครื่องคั้นนะครับ มีกระติก แล้วแต่ว่าจะกระติกเนี่ยจะเอาแบบ เปิดก๊อกได้หรือเปิดไม่ได้นะครับ แล้วก็ กระชอนนะครับ กระชอนกองนะครับ แล้วก็ มีโต๊ะไว้รองนะครับ ให้สูงหน่อยนะครับ มันติดดินไปก็ดูไม่สวยนะครับ แล้วก็ มีผ้าขาวบางนะครับนี่ ผ้าขาวบาง แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยอ้อยนะครับอันนี้ขาดไม่ได้ ก็ ก่อนอื่นเราก็ต้องพับผ้าขาวบางเนี่ยครับ พับสัก4ชั้นนะครับ2ผืน นี่ครับ อันนี้ผมพับแล้ว นะครับ อันนี้หยาบ นะครับ อันนี้ละเอียด นะครับ ก็เดี๋ยวเรา พับละเอียดอีกชั้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราทำให้ดูนะครับ นี่เราพับแล้ว พอดีตัวละเอียดเนี่ยมันเป็นผืนใหญ่นะครับ ผมพับได้8ชั้นนะครับ เนี่ย พับไปพับมาได้8ชั้นนะครับ ตัวละเอียดเนี่ยเราไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็ตัวหยาบเนี่ยเอาไว้ข้างบน นะครับ นี่ทับกันอย่างนี้ ทั้งหมดเนี่ย8กับ4เป็น16นะครับ16ชั้นนะครับเรากอง16ชั้นนะ พอกอง16ชั้น นะครับ แล้วก็สายยางเนี่ยวางไว้ข้างบนอย่างนี้นะครับ มองไม่เห็น นี่เอาไว้อย่างนี้ พอถึงเวลาเนี่ย มันก็จะกองให้นะครับ ตัวนี้จะทำให้ไม่มีตะกอน มากัดลิ้นนะครับ ที่ว่าเป็นแบบสักๆลิ้นนะครับ ตัวนี้จะไม่มีเลย นะครับ รับประกันได้ แล้วก็อ้อยผมบางคน บอกทำไมไม่ปอกนะครับ ถามว่าวิตามินมันอยู่ไหน วิตามินก็อยู่กับเปลือกนะครับ ผมก็เลยคั้นทั้งเปลือกเลย แล้วก็ ความหอมเนี่ย คั้นทั้งเปลือกจะหอมกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเราจะคั้นทั้งเปลือก ส่วนคนที่ คั้นแบบไม่มีเปลือกก็คือปอกเปลือกนะครับ อันนั้นคือได้แต่ความหวาน วิตามินที่อยู่กับเปลือกก็ไม่มี นะครับ พอวิตามินอยู่กับเปลือกไม่มีก็กินแต่น้ำตาลนะครับ แต่จริงๆแล้วตัวนี้เป็นน้ำตาลที่เราไม่ผ่าน ความร้อนนะครับ เป็น น้ำตาลชนิดดีนะครับ ยังไม่ผ่านความร้อน นะครับ เราก็กรอกใส่ขวดเลยนะครับ ตัวนี้วิตามินมีที่เปลือกด้วยนะครับ แล้วก็ ของผมเนี่ยน้ำจะเขียว เพราะว่าอะไร เพราะผมคั้นทั้งเปลือก แต่บางคนเนี่ยชอบแบบน้ำใสๆเหลืองๆนะครับ ก็ ท่านจะกินของไม่มีวิตามินนะครับ อร่อยอย่างเดียวไม่มีวิตามินนะครับ ของผมนี่อร่อยด้วยต้องมีวิตามินด้วย นะ ก็นี่เป็นขั้นตอนแรกๆนะครับ ก็คลิปที่ผม ถ่ายไว้เมื่อก่อนนี้ก็มีนะครับ การคั้นน้ำอ้อยก็ติดตามกันนะครับ ก็คลิปนี้เราก็จบเพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ